โอเคครับสวัสดีทุกคนด้วยนะครับ เดี๋ยวนี้ผมจะมารีวิวตัว Arzen Pool นะก็จะเป็นตัวแบบค่าไม้โดยเฉพาะนะครับ ตัวนี้ ค่าไม้100%นะ ไม่มีค่ามีดผสมนะก็จะเป็นตัวนี้นะครับ นี่เลย นะ วิธีการ run ก็ run ในเกมเท่านั้นนะ ก็ก่อน run นะทุกคนต้องควักไม้ก่อนนะ ถือไม้ก่อน run นะครับ ไม่งั้นค่ามันจะไม่ติดนะ โอเคเดี๋ยวผม run ให้ดู นี่นะครับ ก็จะเป็น loader นี้ขึ้นมานะ แล้วก็ใส่ key ได้เลย key ที่เราได้ไปนะครับ ใส่ key ปุ๊บแล้วก็กด run แล้วก็รอนะครับ พอเรา เข้ามาแล้วนะ มันจะมีให้เลือก2โหมดนะครับ ในตัวนี้นะ นี่นะ เวลาเราจะกดเลือกโหมดแล้วก็มากดตรงนี้นะครับ จะมีโหมด1กับโหมด2นะ โหมด1ก็คือเป็นโหมด low นะครับ จะแบบ เอาไว้เล่นแบบพวก roleplay อะไรอย่างงี้นะ ไม่ขี้หลังนะครับ แบบเล่นเนียนๆรีตัวแบบกำลังดีนะครับ รีตัวเนียนๆนะ แล้วก็โหมด2นะ จะเป็นโหมด high นะ จะเป็นแบบโหมดไม่เนียนมากนะครับ แบบ มันเอาไว้แบบเต็มระบบนะ อะไรแบบนี้นะครับ ก็ค่าต่างๆนะเห็นไหมเนี่ยมันก็จะเขียนไว้นะครับว่าโหมดนี้ทำอะไรได้บ้างนะเนี่ยโหมด1โหมด2เนี่ยก็เขียนไว้นะไม่คิดง่ายไม่คิดหลังหัวไม่ลอยอะไรอย่างงี้ตัวรีตัวไวนะหัวแข็ง ก็ถ้าเราอยากเล่นโหมดไหนนะก็ให้เราเลือกโหมดนั้นนะแล้วก็กด run นะสมมติผมจะเล่นโหมด2ก็กดเลือกโหมด2มาปุ๊บแล้วผมก็กดตรงนี้นะ แต่ต้องถือไม้ก่อนนะครับในเกมนะเราต้องถือไม้ก่อนถ้าเราไม่ถือไม้ข้ามเนี่ยไม่ติดนะแล้วก็กด run เล่นเลย พอ run เสร็จแล้วนะครับ มันจะขึ้น successfully อยู่นี้นะ แล้วก็กด ปิดไปได้เลยนะครับ ปิดโปรแกรมไปได้เลย แล้วเราก็ไปเล่นได้เลยนะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับสำหรับใครที่สนใจตัวนี้นะ ก็ผมขายแบบถูกๆนะครับ แค่ 119 บาทเท่านั้นนะ สามารถไปซื้อได้ที่ Website ข้างล่างเลยได้เลยนะครับ ขอบคุณมากครับ
แย่จัง ทำไมมันคล้ายโดนเธอทำร้ายตรงใจ เธอดึงมือฉันขึ้นมาเพื่อผลักฉันลงไป ลงไปฉันร่วงหล่นลงไปในความมืดมนเธอคงจะมองมนแต่ฉันอยาก ให้เธอได้รู้ฉันรักเธอมากเพียงใด ขอบคุณที่เธอนั้นคอยอยู่เป็นกำลังใจ ไม่ว่าพรุ่งนี้จะเป็นยังไง ใจฉันยังตามเธอไป ทุกทุกแห่งทุกทุกแห่งที่เธอนั้นไป คืนนี้ฉันคงจะนอนไม่หลับ ก็เพราะว่าเธอไม่รับโทรศัพท์ ดึกดื่นป่านนี้เธออยู่ที่ไหนนะฉันกระวนกระวายเธอเมากลับมาจนพอดี จะได้ไปคุยกับใครหรือเปล่า เพราะตอนนี้ฉันรู้สึกว่างเปล่า ไม่อยากต้องเสียเธอไป ฉันคงจะทนไม่ไหวได้โปรดเห็นใจฉันบ้างเธอ แย่จัง ทำไมมันคล้ายโดนเธอทำร้ายตรงใจ เธอดึงมือฉันขึ้นมาเพื่อผลักฉันลงไป ลงไปฉันร่วงหล่นลงไในความมืดมนเธอคงจะมองมนแต่ฉันอยาก ให้เธอได้รู้ฉันรักเธอมากเพียงใด ขอบคุณที่เธอนั้นคอยอยู่เป็นกำลังใจ ไม่ว่าพรุ่งนี้จะเป็นยังไง ใจฉันยังตามเธอไป ทุกทุกแค่เพียงต้องการให้เธอได้อยู่ตรงนี้นานๆ ฉันเข้าใจดีเมื่อมีความรักก็ต้องมีทรมาน I need you now, but I need you now. I really need you right now.